อืม
เออตรวจสุขภาพ
สอดสอดแล้วก็มัดไว้อ้าย
เออตรวจสุขภาพเด้อ
มัด มัดเจ้าเจ้ากอดใส่กับตัวน้อยนำ
อันนั้นอันอันเขานี่บ่อันนั้นบ่
กอดใส่กับห้าวน้อยนำนี่
แม่สุยัน
เอาเสือกรัดรัดไว้นำมันจั่งบ่เดืองขึ้น
ซอยซอย จะจะเป็นผลเด้อซอย
หั่นละ
ซอยเลยเด้อซอยเหลืองแน่
อ่าครับจั่งบ่เดือง <coughs>
มันเฮ็ดหลายก็เฮ็ด
จ่อยเนาะยายเนาะงัวก็จ่อยอยู่เด้
งัวจ้อย
งัวเจ้า
มาเฮ็ด
อาหารบ่เพียงพอเด้อนี่เด้อนี่
อืม งาแล้วว่าบ่
หญ้าอาหารธรรมดาแล้วยามแล้งยามหยังมา
อืม อืม อืม
สำคัญแต่ว่าก็มีเฟืองให้เพิ่นกินอยู่เนาะเฟือง
เออ แม่นมีเพิ่งอยู่
บัดนี้ ปัญหาเพิ่นคือหยังงัวตัวนี้
งัวตัวนี้มันมันนั่นท้องนี่มันบ่ทับจะถือ
หมายความว่าเพิ่นบ่ทันได้ขึ้นแสดงยาเป็นสัดจักเทื่อ
เออบ่บ่
ลูกจักเดือนล่ะ
ลูกนะเอาอ้อแล้วอันได้ก็แต่ปีกายนี่เดือนมกราน่ะหนึ่งมกราจนหนึ่งมกรายังบ่ได้ได้อยู่นี่
หมายหมายความว่า ลูกอายุปีหนึ่งแหละบ่ทันได้มีอาการเป็นสัดอยู่
บ่ อืม
ทันได้ขึ้นทันได้หยังอยู่
บ่ ยังว่าจะให้คุณหมอมาเบิ่งแล้วฮอร์โมนเธอมันเฮินว่า
อ๋อ เพิ่นอายุจักปีละซั่น
โง่ตัวนี้นะบ่
ครับ
เพราะว่ามันหากันได้สามลูกนะ สามลูก
อืม
ถามรู้อยู่นี่แต่นั่นเขามีจ้า
บ่เอามาโง่น้อยตัวนี้นะเอามานะทำทำอีบุรอดเอามานะเออ
เห็บ
อืมเฮ็บหลาย
เห็บก็หลายอยู่ เห็บน้อยเห็บ
เฮ็บนะโอ้ยบางเนี่ยเป็นหนังอยู่นะ
เพิ่นก็อยู่ในคอกเพิ่นนำแหล้วลางเทื่อเพิ่นยามเพิ่นนอนมันก็ขึ้นกิน
อืม
ครับ เห็บ
ว่าไหวนะ มึง
บ่ทันได้มีอาการเป็นสัดปกติเพิ่นขึ้นเพิ่น
เมื่อคืนน่ะห้อง
ฮ้องเนาะชัดเจน
ห้องเออแลนโคม
ขึ้นชัดเจนอยู่ซั่นประวัติเพิ่น
ประวัตินั่นเออห้องกะกะแล้วเออ
ฮ้อง ขึ้นโคมมีน้ำเมือกใส
เออแม่น
บวม
บ่
แสดงว่าชัดเจนอยู่เนาะ
เจนบ่ได้แม่นว่าเงียบเด้
แต่
อืม
เป็นสัดชัดเจนขึ้นชัดเจนอยู่นี่
ห้องกะกะแล้วถ้าแม่นคนกะโอ้ยกะกะ
แสดงอาการครับ ฮ้องอากๆครับ
<laughs>
ตั้งแต่ได้ลูกมาลูกจนฮอดปีหนึ่งก็
โอ้ปีแล้ว
ก็บ่มีอาการเป็นสัดมาเลยบัดนี้ก็เงียบกริบมาเลย
บ่ อืม พังเบิ่งอาการอยู่บ่มีแต่เก้ามันหกเจ็ดเดือนเนาะหกเจ็ดเดือนจนมาลูกปีล่ะ
อืม อืม ครับ ก็บ่เป็นหยัง
เขาก็จะ เขาก็บ่จะเลี้ยงพี่แล้วเนาะเพิ่นก็หุ้ย
อืมเพราะว่าให้เราเลี้ยงสัตว์เราต้อง อ่า ได้ลูกเพิ่นเด้ครับ
ได้แล้วเนาะจะเป็นทุนเป็นห้อนต่อไป
เออ หน้าที่ท้องคือได้ลูกเพิ่นได้หน้าที่ท้องนี่
โอ้ฮะ
ถ้าเราจะ
พอได้ทุนให้ลูกเลี้ยงนะแม่
ครับ ถ้าเราเลี้ยงบ่ได้ลูกบ่ได้ แนวเพิ่นเราก็
ไม่นะ
ก็ได้แต่ผลพลอยได้คือได้แต่ขี้ได้แต่มูลเพิ่นลงไร่ลงนาลงหั้วลงสวนแหล้วแต่ว่าเราจะขยายพันธุ์บ่ได้คือเพิ่นบ่มีผลผลิตให้เรา ครับฉะนั้นเราก็ต้องเลี้ยงเพราะว่าหวังผลคือประการแรกคือเลี้ยงงัวเลี้ยงปศุสัตว์งัวควายนี่ ประการแรกคือเราต้องการผลผลิตของเพิ่นให้ลูกเพิ่นไว้เฮ็ดแนวนะครับ
อืม เออแม่น
สิ่งสำคัญ
แล้วก็ได้ทุนพร้อม
ไปกระตุ้นผลพลอยได้ก็คือขี้เพิ่นขี้ออกให้เนี่ยต่อหน้าต่อตาเลยนี่ นี่ผลพลอยได้ ครับผลพอได้ที่มีค่าที่สุดเลยแหละคือลงหัวลงสวนขี่เพิ่นลงไร่ลงนา
อ้อแล้วเจ็ดสิบสอบแล้วว่าหัน
เฮาบ่พอกันแหล้วครับคุณภาพด้วยแหล้วนี่ โอ้ยสุดยอด
เจ็ดสิบสอบสอบละห้าสิบบาท
แต่หลักๆเฮาก็ต้องอยากได้
เออ
ผลผลิตเพิ่นแหละ
อยู่ในของคนแหละ
ครับแต่จะทำการเหนี่ยวนำการเป็นสัดให้ครับ เป็นหยัง เพราะว่าถ้าเพิ่นบ่ขึ้นบ่เป็นสัดเฮาก็กระตุ้นให้เพิ่นเป็นสัดได้ ครับแต่กรณีบางตัวที่สัดปล่อยมานานเด้อแม่เด้อ การกระตุ้นนี่เด้อ คือกรณีสัตว์ที่เคยคลอดลูกมาแล้วครับ จะกระตุ้นไว้ให้ โดยการสอดฮอร์โมน ครับ นี่แหละเขาในช่องคลอดเพิ่นไว้ประมาณ สิบสองมื้อ ก็ได้ เจ็ดมื้อบางทีเคยเคยงัวเคยได้ลูกก็เจ็ดมื้อสิบสองมื้อนั่นแหละ ก็เฮาก็กะไว้เฮาก็สอดไว้จักสิบสองมื้อก็ได้ ไว้เพิ่นจนมีน้ำเมือกใสๆออก ครับ นี่คือกรณีสัตว์ที่เคย ได้ลูกมาแต่ส่วนที่บ่เคยได้ลูกก็เฮาก็ต้องกระตุ้นนานกว่าอีกแต่กรณีบางโตที่สัตว์เคยได้ลูก และให้ ถิ่มระยะเวลาหายาวนานมามาห่างแล้วคือตัวอย่างเคสตัวนี้งัวตัวนี้เป็นปีเลยก็ยังบ่สั่งแสดงการเป็นสัด ถ้าเฮาสอดรอบนี้ครับกระตุ้นสอดรอบนี้ตามโปรแกรมเหนี่ยวนำนี่ เพิ่นจะแสดงอาการเป็นสัดประมาณ คือ อาทิตย์สองอาทิตย์น่ะไปครับ ประมาณ สิบเอ็ด สิบสองมื้อ ครับ คือตามโปรแกรมก็เจ็ดมื้อถอดแต่ว่านี่เฮาบ่ต้องเฮาเอาใส่ใส่สอดใส่สิบ สิบสองมื้อเลย ครับ แต่ถ้าเฮา กระตุ้นรอบนี้เพิ่นบ่ตอบสนอง ครับหมายความว่าอยู่ในช่วงรอบการเหนี่ยวนำนี่ประมาณ สิบสองวันสิบสองวันนี่หรือไล่ให้สองอาทิตย์นะครับถ้าเพิ่นบ่ตอบสนอง หลังถอดแล้วนี่ เฮาก็ต้องมากระตุ้นใหม่อีก ครับแต่ส่วนมากก็ บ่ค่อยบ่ค่อยได้กระตุ้นใหม่หรอกส่วนมากก็มีแต่เทื่อเดียวนะครับเพิ่นก็แสดงการเป็นสัดโลด เนาะ โอเคเข้าใจเด้อเดี๋ยวกระตุ้นให้เดี๋ยววิธีการจะสอดไว้นี่ เพื่อฮอดกำหนดเวลาแล้วแม่ก็ถอด นี่ถอดถอดสายนี่นี่
อาทิตย์หนึ่งบ่หมอ
นี่ถอดสายนี่
อาทิตย์บ่
เดี๋ยวผมจะบอกนี่ประมาณนี้แหละแต่นี่ก็ อยู่ในช่วงสอด บางบางโตนี่เพิ่นขึ้นแสดงการเป็นสัดก็มีสังเกตคือน้ำมีน้ำเมือกกับ กับอวัยวะเพศเพิ่นบวมแล้วก็ให้เฮาถอด กันจังได๋ก็โทรหาผม ถามผมเพิ่นสิบอก นะครับเด้อ แต่บางโต อยู่ในช่วงสอดก็บ่ บ่ขึ้นหลังสอดมื้อสองมื้อเพิ่นจะแสดงการเป็นสัด ครับตามโปรแกรม ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของร่างไข่เพิ่นนำ โอเคเด้อเข้าใจเด้อ เดี๋ยวจะสอดฮอร์โมนให้
สามวันเด้ออีน้อยเด้อสามวันเด้ออย่าไปนานเด้
อืม สามมื้อ แต่ตามปกติถ้าตัวใดตอบสนองดีนี่คืออาทิตย์หนึ่งนี่ ตามปกตินะ เจ็ดมื้อสอดนี่จากมื้อนี้ไปเจ็ดมื้อถอดหลังถอด สองสาม มื้อมันจะแสดงการเป็นสัดถ้าตัวใดตอบสนอง ครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวจะสอดฮอร์โมนให้กระตุ้นการเป็นสัดให้ครับผม